เจ้าหัวลงมา
ปลา
สวยเด้อ
โอ้
ก็ปิดพ่อให้รัตตัง
มาแล้วเด้อ
มาเลยไง บอก
โอ้ยไปแล้ว
นั่น
โอ้ย
สามเมตรได้แล้วแม่
แล้วเขามาลงหัวมันจัง
พูดพันสามเมตรได้หัวซ้ายได้หัวถู
โอ้ยโทษเธอซอยก่อน
ไปจ้า
ได้ได้ได้
มาเต็มไป
พอเลย
เสร็จแล้วไหม
ปล่อย
ปล่อย
ผู้เดียว
อมเรือนอมเรือนโดดสูง
นี่นี่นี่ไหน
เอา
ตาย
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้บอก เส้นไหนล่ะ
ไปแล้วแม่
ได้ได้
กด
ออกลงจังวิ่ง
วิ่งวิ่ง
ห้าสองห้าสอง
ห้าสองแล้วมามา
โดดได้ฟังระเงืด
นั่นเด็กงาม
มามา
เอาเลย
ได้ ได้ได้
โอเคโอเค
ได้มามาเฮ้ย
สาม
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
ได้ได้ได้
ตั้งเล่น
โอ้
เอาล่ะ
ปาเลิศเลิศเลิศ
โอ้ยมันบอล
ลงจึก
นี่แหละมันเป็น ปล่อยปล่อย เอาเลยหมอ
ห้าหกห้าหก
กันเนาะ
โดนลงตีดเด้อยันได้ เพราะว่ายันก่อน น้องเสือไป
สกัดแข่ง ออก
ตัวฉันดีดีไม่ได้ก็ได้
โอ้ย
เป็นอะไรก็เลยบอดอะไรยากเป็นยังไง
หัวอะไร
จะแต้มแล้วนี่
แปดห้าค่ะ
เอาตามเลย
ออก
ลงลงลง
เอา อะไรยะ มีบัตรเลขสู
เป็นตัด
เก้าห้าใหม่ใหม่
บอลมือล่าง
ติดสนาม
แมนตัวนี้ ออก
ไหลลงลง
โอ้ย
อย่านะเกี่ยวใจกับทาง
หก หกเก้าเนาะ
แน่แน่แน่
กูดัง
เลิศ
โอ๊ย
ได้ได้
ออก บอกบอกบอก
ลง
ลงมันลง
ตื่นยุบโหลดจะมาบอกถุงไม่ได้ลูกสิโต
เฮ้ย
หมอหมอแล้วเห็นหนาได้อีกอยู่ สวยมาก ยาวยาวเลย
โอ้ย บอกว่าหรือเปล่า
บนขามาละกันนะ
โอ้แล้วมันจะฉันจะลบได้บางอย่าง
ไม่มันก้ำกึ่งเลยนะเธอไม่มีหรอกก็มีเหรอ
สี่ต่อเจ็ดสี่ต่อเจ็ด เจ็ด
ออก
ได้ได้สวยพุ่งเดือด
แม็กใส่เลยแม็ก
แม่ ได้ได้
อุ้ยได้ได้คนเดียว
บอกบอก
ออก
โอ้ย
สวยเลย
ไปโอ๊ยเจะมาที่แตก
ถ้าย้ำของไผ่รถ
นี่นี่เอาไปไกลแล้วแม่
คอยบีหมอแล้วซะ
สั้นสั้น
ได้
ไป โอ้แป้ง
หมอหมอหมอเลย
โอ้ย
ออก
ขาด
ฮอตบอก
ขาดบอก
ก็เจียบบ่
เสียใจค่ะ
ได้แม่
เออ สวยมาก
ก็ขวด
ฟ้าพากันมาเนี่ยยังคนแห้งต่ำ
ได้แล้ววันนี้
เก้าสิบห้า
พูดนางขับเรียบเล็กก็ได้หรอ
เรียนอยู่วันละพี่ เอาโอ้ยโทษโทษออกไปก่อนโอ้
ทีมละ
โอเค
ผมแล้วผมแล้วตามบล็อกเลย อยู่ค่ะ เบ้นเบ้นพอไปแล้วเบ้น เล่นช้าเล่นช้า เอาพอมาแล้ว
นี่คืออะไรเอาให้ได้แบบนี้นะ
โอ้ยยูแม่
สิบเอ็ดสิบหกสิบเอ็ดสิบหก
เยโฟเยโฟตามบล็อกเลย
โอ้ยโทษโทษซอยแม่
แก้แก้แก้
ปล่อย ปล่อยเลยนะคะ
ปล่อยปล่อยแป้ง
คนเดียวคนเดียว
ฮึดครบ
มาแล้วมาแล้วยังไม่ยังไม่พูดยังไม่พูด
โอ้ยโทษซอยแม่
ใส่เลยเบ้นใส่ใส่เบ้นสู่เขาเอ้ย ผมยาวแพ้ผมยาวไม่ได้นะ
เดี๋ยวต่อเกมมันจะได้มั้ย
นั่งมาพี่
สิบเจ็ดสิบสองเนาะ
ว้าย
ปล่อยปล่อยเอาละบอนี่
อ๋อโอเจ๊ช่วยหน่อย
ได้ได้อง
ออกออกออก
ได้ได้เจได้
ยาย ว้าย นี่ โอ้ยยายกระถอยแล้วค่ะโอ้โทษตามโทษ โทษแล้วนะเสียมือวะ
สิบเก้าสิบสาม
จะต้องเขาอีก
เปิดย้าย เลิศ
หวานหัก ไม่ได้อีกว่าแล้ว ลูกใครวะ
ลูกร่วงหุ่น
ลูก
ลูกยายติ๋มยายติ๋ม
ยี่สิบสิบสี่
แม่คอยบ่ติ๋ม
เออแล้ว ลูกรู้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่เถียงนิดหลายไม่ไม่กัน
เอาหมอ
หมอหยอดตัว
ได้เอา
จะเจ็บ
หมอหมอเห็นแล้ว
เลือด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 ว้ายใช่ใช่ยาขาไต่อย่ายืนนี้แข็งค่ะ
โอ้ย
เอาก็
นั่นเขาเลิกโคตรเนี่ย
เจ้าก็ยืนอยู่นี่
ว้ายเนี่ยป้าวิ่งแบบนึง
อุ้ยมาแล้ว
หมอจะเยอะเสือผู้ยิ่งไหล น้ำคนตีนั่นว่าแล้ว ใจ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 
โอ้ทัดบอล
ว้ายแล้ว
เอ๊ะ
เอามาบังน้องผมเลย
หนาวนี่แค่คำสั่น
โอ้
ไม่ไม่ครับโอ้สวย
ดีเลยย้าย
ออก
ไม่โดน
น้อง
ทัดเหรอ
โอ้ย
เที่ยวกันนั่น
พี่ติ๋ม
เฮ้ย
โอ้ย ยี่สิบยี่สิบสอง
สองมาเอง กระดูกกูเล่าแล้วเด้อ
แสนนี่เหรอเนาะ ทอดดูดูด้วยเดี๋ยวคนเช้า เด้เด้
ไป
อะไรเลยสองลูก
ยี่สิบสามยี่สิบ
นี่ เขามีตัวน้อง
ไปไปไป
พี่จะไป
โอ้ย
ได้ได้
ปล่อยปล่อยปล่อย
เลย
เอาเลย
โอ้โหด้วย
ไปไม่ได้
โอ้ย
ไป
ตีย้าย
ไม่ไม่
ไป
ปล่อย
ยายพ่อก็เฮ็ดให้แล้วนะตา
โอ้
ไอ้แต่ละ
โอ้โห
แล้วยอ
เดียวมา
ไม่ได้
ตายตายตาย
ยี่สิบสี่
เขาก็พูดกัน เอาด้านตัวนี้
เอามาปิดเอาลูกเดียว
บอก
แม็กแม็กไล่เอาไล่เอาท่านอยู่
ได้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 
แบบไร
ว่าเก็บฟรีลูก
ได้ได้ โอเค.